สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Newcastle United Thailand นะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดกันถึงโดมินิค โซบอสไลนะครับ กับการที่เขาเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลนะครับ เจอร์เกน คลอปพลังแห่งการดึงดูด นี่คือคำพูดหนึ่งที่เจอร์เกน คลอปเคยพูดไว้ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อตอนปี 2559 นะครับ ซึ่งมีความสำคัญจนถึงในวันนี้นะครับ เมื่อพูดถึงการหานักเตะชั้นนำสักคนในช่วงเวลาที่ทีมไม่สามารถ เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ โดยเขาบอกว่า ถ้าผมจะคุยกับนักเตะตอนนี้และเขาบอกผมว่าถ้าทีมคุณจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า ผมจะสนใจมาเล่นที่นี่ ผมจะวางโทรศัพท์จากเขาทันที และผมจะไม่สนใจอีกเลย ผมจะบอกนักเตะเสมอว่าเมื่อคุณอายุ 35 หรือ 36 แล้วคุณลองมองย้อนกลับไป ในเส้นทางอาชีพของคุณ คุณคิดถึงแค่1ปีที่คุณไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแสดงว่าคุณเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆ มีหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้และเข้าถึงได้ หากคุณร่วมมือกันเป็นทีม คุณจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ อาจจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์อะไรเลย ก็ตามมันเป็นสิ่งที่ น่าพอใจมากกว่าสิ่งอื่นใด นั่นคือสิ่งที่ผมจะบอก เรากำลังช่วยกันผลักรถไฟ ไม่ใช่กระโดดขึ้นรถไฟ ขณะที่รถกำลังวิ่ง นั่นคือสิ่งที่เราต้องการที่นี่ ย้อนไป 7 ปีคำพูดเหล่านี้ยังคงอยู่เหมือนวันที่เขาพูดครั้งแรก การที่ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้นักเตะหลายคนอาจจะเกิดความกังวลในการที่จะย้ายมาที่นี่ ในช่วงเวลาที่ทีมต้องการสร้างทีมครั้งใหม่ โดยเฉพาะในแดนกลาง การไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เป็นผลกระทบครั้งใหญ่กับสโมสร การย้ายมาของโซบอสไลเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า แม้ว่า ลิเวอร์พูลจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ที่ลิเวอร์พูลต้องการ เป็นที่เข้าใจว่าโซบอสไลถูกนิวคาสเซิลจับตาดูตลอดเวลา แต่นักเตะแสดงท่าทีชัดเจนว่าเขาต้องการทำงานร่วมกับเจเกน คลอป เหนือสิ่งอื่นใด โดยปฏิเสธการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับนิวคาสเซิล